มีไข้ให้ไปหายาแต่ถ้าอยากมีค่าให้มาหาเรานะ
เออ
ครับผมเรียนกันเรียนด้วยกันตอนปหนึ่งครับจนปหกแล้วก็แยกกันแยกย้ายกันไปเรียนแล้วก็ มาเจอกันอีกทีตอนมห้าแล้วก็ไปเรียนด้วยกัน ต่อด้วยกันที่มหาลัย
อ่าถ้าถามอีกรอบหนึ่งจะตอบเหมือนเดิมไหมฮะถ้าถามอีกรอบหนึ่งจะตอบเหมือนเดิมไหมฮะ มันมันแบบเดี๋ยวเรียนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวอะไรอ่ะมันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อณัฐธิดาสิงโทนะคะเป็นคนอีสานจ้ามาจากอุดรจ้าอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวอยู่จ้า
อ๋อเจอกันตอนปหนึ่งก่อนเนาะคุณคุณต้าทำอาชีพอะไรคะ
ใช่ครับ อ่าธุรกิจส่วนตัวครับค้าขาย
ทำด้วยกันไหม
ทำด้วยกันครับ
เขาบอกว่าแฟนกันจะจะแบบนิสัยต่างกัน
จริงไหม
คนนี้ดูคล่องมากคุณดูเชื่องเชื่องคุณดูเชื่องเชื่อง
ใช่ ใช่
เชื่อง
เชื่องช้า
ช้าเชื่องช้า
ใช่ใช่
เออจริงเว้ยพี่เปิ้ล
คุณดูเป็นคนแบบชิลๆดีกว่า
เออพี่เปิ้ลมองขาดกันนะ
ใช่ใช่เพราะเพราะเพราะมีความรู้สึกผู้หญิงดูแววตาเขาจะ ขี้เล่น พูดเยอะ
อืม
ใช่ไหมส่วนผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเนี่ยคอยคอยตามคอยอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ชิลๆสบายๆจริงอย่างที่พี่เปิ้ลบอกไหมฮะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่เลย
ครับผม
คุณพวกคุณคือไหนเล่าที่มาของความรักคุณหน่อย
รู้จักกันค่ะเรียนเรียนด้วยกันโรงเรียนเดียวกันตอนปหนึ่ง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็พอ มัธยมก็แยกย้ายกันไป พอดีหนูสวยมากพอดีหนูสวยมาก
อ๋อ
เขาก็เลยมาจีบหนู
อ๋
อืม
เออตอนมห้าค่ะก็คบกันตั้งแต่มห้าจนถึงตอนนี้ค่ะ
อ โอ
สิ
้
หรอ
บสี่ปีปีนี้
สิบสี่ปี
สิบสี่ปี
เข้าสิบห้าค่ะ
เข้าสิบห้าปีครับ
แล้วมีลูกด้วยกันแล้วสองคนค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
อ่
ค่ะ
ครับผม
ลูกกี่ขวบแล้ว
าน่ารักน่ารัก
คนโตนี่ห้าขวบค่ะคนเล็ก้
โอ
ปี
ขวบขวบจะสองขวบค่ะ
จะสองขวบครับ
อ๋อ
แล้วแล้วอายเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจแบบพอต้ามาจีบเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะทำไมเราถึงแบบตัดสินใจคบกับต้า
ฟิลตอนนั้นคือหนูเรียนโรงเรียนหญิงล้วนตั้งแต่มต้น แล้วหนูก็ไม่เคยผ่านผู้ชายใดๆมาก่อน
อืม
เขาเป็นผู้ชายคนแรกที่เข้ามาในชีวิตหนู
อ๋อ
อื
ค่ะ
ม
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า จับมันไว้แน่นๆอย่าให้มันไปใส่
อ๋อ
เออ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยตัดสินใจ ร่วมหอลงลงกับเขาค่ะ
เออเขาบอกแต่ก่อนคุณไม่ได้ชอบผู้ชายเหรอ
อ๋อ
ไม่ชอบผู้ชายค่ะ
เพราะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหม
ใช่ค่ะรู้สึกว่าการมีเป็นแฟนทอมมันเท่แต่ตอนนั้นคือโดนทอมหักอกมาก็เลยอยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูค่ะลองดู
เออ
อืม
แล้วแล้วต้าทำไมถึงตัดสินใจมาจีบเพื่อนเราล่ะนี่เมื่อเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว
เขาสวย
เขาสวยแล้วต้าหล่อไหมตอนนั้นน่ะ
ใช่ รอไป
เอาตรง
ย้อนกลับไปดูรูปตอนตอนนี้ก็ โอ้ เฮ้านี่ ตาบ่ถึงเลยเนาะ แต่แต่ตอนนี้ก็ได้อยู่ค่
<laughs>
อ๋
อ๋อ
ะ
อ
ก็โอเค
เออ
หล่อไม่หล่อก็ลูกสองแล้ว
เออ
เอ๊ะ
อะเนาะ เอ อ
เห็นบอกว่าคุณอายช่วยเรื่องเรียนคุณต้าด้วย
ใช่ค่ะจบม หก ได้นี่เพราะว่าช่วย ขู่เข็นไปแก้ศูนย์มหาลัยนี่ก็ ไปช่วยวาดรูปบังคับไปเรียนเหมือนเหมือนจบปริญญามาสองใบช่วยช่วยช่วยแฟนเรียนอาจจะ
ทำไมอะต้าขี้เกียจเรียนเหรอ
ใช่ค่ะติดเกมค่ะ
ติดเกมครับ
อ๋อเขาเจ้าชู้ไหมต้า
ใช่ครับ
เจ้าชู้ค่ะ
ทำไมไม่เลิกไป
อุ๊ยหนูก็ หนูได้ตั้งใจแล้วค่ะว่าหนูจะเอาคนนี้แหละค่ะหนูก็เลย หนูต้องเอาให้อยู่ค่ะมันเป็นความตั้งใจของหนู
เขาเจ้าชู้แล้วอายทำไง
แล้วจับจับได้ไหมเราจับได้ไหม
และเออเราเคยจับได้
จับได้ค่ะ
ตอนจับ
จัดการยังไงจัดการยังไงกับเมียน้อย
เออ
ไม่เชิงจัดการนะคะ หนูก็จะถามว่าเสียวแหน เอาแหนเอากูหรือว่ามัน เอากูก็ไปเลิกกับมันแล้วอย่าไปยุ่งกับมันอีก
อ๋อก็ให้โอกาสเขา
ถามคนของเราเนาะถามคนของเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเราจัดการเขาได้มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นนะคะ
เออแล้วก็ทุกวันนี้หยุดยังต้า
เออ
หยุดแล้วครับ
หยุดแล้ว
ไม่หยุดไม่หยุดไม่ได้มายืนตรงนี้ค่ะไม่หยุดไม่ได้มายืนตรงนี้ค่ะ
คุณอายคุณลุกคุณค่อนข้างที่จะดูแรงนิดนึงทางบ้านของคุณต้าว่าไงบ้าง
ดูรุนแรง
แรกๆแม่ย่าก็ไม่ชอบค่ะเพราะว่าเป็นคนดูดูแรดค่ะแต่ว่าจริงๆเรา อาจจะดูแรดแต่เราไม่ได้แรดนะคะ
เออ
หลังๆมาคุณแม่ก็เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจครับ
เข้าใจว่า
เออ
แค่ลุกเฉยๆแต่ว่าจริงๆก็เป็นคนเรียบร้อยที่บ้านก็นั่งล้างจานรีดผ้าพับผ้าค่ะ
เออก็คือทำงานบ้านได้
อืม แล้วถ้าแม่เขารู้ว่าช่วยลูกเขาเรียนจบมาเนี่ยโอ้โหยิ่งน่าภูมิใจนะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เห็นบอกว่าช่วยกันทำมาหากินสองคนนี้
ใช่ค่ะ
ทำอะไรบ้างฮะ
ทำแบรนด์เครื่องสำอางออนไลน์นะคะก็กำลังจะเอาเข้า Modern Trade แล้วนะคะชื่อแบรนด์สุรีพรค่ะเป็นแบรนด์ของคนอีสานเลยจ้านะคะเป็นแบรนด์ของคนอีสานเจ้าของแบรนด์เป็นคนอีสานนะคะฝากไว้ด้วยนะคะลิปลอกสุรีพรนะคะเป็นแบรนด์ของคนอีสานเครื่องสำอางค่ะ
เอออ่ะอยู่กันมาตอนนี้ก็เป็นสิบปีแล้วไหมกี่ปีเจ็ดปี
สิบสี่
สิบ
สิบสี่
ปีนี้เข้าสิบห้า
เข้าเข้าสิบห้าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ได้เมียคนนี้มาก็รู้สึกโชคดีมากครับ
ค่ะ
มีทุกวันนี้เพราะเมียครับ
นี่
ใช่
คนมันจะเจริญอย่างนี้แหละอ่ะ อายล่ะมีอะไรจะบอกต้าบ้าง
ก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้อายุเยอะแล้วค่ะเริ่มคิดถึงความเป็นความตายแล้ว ก็ถ้าเลือกได้ ถ้าต้องตายก่อนขอไอเป็นคนตายก่อน เพราะไอ อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเขา วันไหนที่ คิดภาพไม่ออกเลยค่ะว่าถ้าตื่นมาเราไม่เจอเขา เราจะอยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงเพราะอยู่ด้วยกันจนเหมือนถ้าไม่มีเขาเนี่ยเหมือนคนพิการเลยค่ะ มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้คู่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
น่ารักมากเลยนี่เขาพูดเหมือนเหมือนเหมือนจูนจูนก็เคยพูดคำนี้ไว้
หรอพูด
ยังไง
ใช่ก็ความตายมันก็ใกล้เราเข้ามาเหมือนกันถ้าใครจะตายก่อนก็ขอให้พี่เปิ้ลตายก่อนก็ขอให้พี่เปิ้ลตายก่อนนะ
ว่า
จูนจูนเขาพูดไว้อย่างนี้เลยเขาพูดไว้
ใช่เขา
ว่าหนูยังยังได้อีกเยอะแต่เนี้ยเขาเขาห้าสิบหกแล้วไง
เออ เออ อ่า
เต็มที่เขาก็อยู่ได้ประมาณสิบสิบกว่าปีสิบห้าปีก็เลยบอกถ้าจะไปก็ไปก่อน
สามสิบสามสิบได้อยู่สามสิบปีได้อยู่
ก็เลยบอกนั้นพี่เปิ้ลไปก่อนได้เลย
สามสิบไม่ไหวแล้วพี่เปิ้ลนั่งเล่นตัวเองแล้วอ่ะ
ใช่พวกพี่พี่พี่เปิ้ลก็เข้าใจเขานะที่เขาพูดพี่เปิ้ลก็ไม่ไม่จูนต้องตายก่อนสิ ก็จูนก็บอกไม่แหละพี่เปิ้ลนั่นแหละตายก่อนพี่เปิ้ลก็บอกไม่ต้องจูนต้องตายก่อน
เป็นครอบครัวตัวอย่างนะ
ฮะ
ใช่ใช่
คะคือตัวอย่างที่เอามาเก็บไว้ไม่ต้องเอามาออกมาโชว์แบบนี้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดดีกว่าฮะเรื่องนี้นะฮะ
นะ อ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
เชิญค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหวคอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงที่
เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ
Zense Entertainment ด้วยนะครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.